และชาวเมืองกาญจน์ที่รักเคารพ สถานที่ตรงนี้ ถือเป็น ภูมิบ้านภูมิเมือง หรือเป็นภูมิเมืองกาญจน์ที่สำคัญยิ่ง ฉะนั้นผมขออ่าน บทนี้เพื่อคารวะสถานที่นี้ ชื่อ ภูมิเมืองกาญจน์ เปิดหน้ากระดาษใหม่ เปิดหน้ากระดาษใหม่ ในโรงงานกระดาษเก่า บันทึกจารึกเล่า สี่ภูมิบ้านภูมิเมืองกาญจน์ ภูมิหนึ่งภูมิศาสตร์ ทิพยธาตุแห่งภูมิสถาน ขุนน้ำพนมนามและทุ่งใหญ่นเรศวร ภูมิสองภูมิทัศน์ ธรรมชาติประมาณประมวล ไซโยกยังเย้ายวน น้องเอ๋ยเจ้าไม่เคยเห็น ภูมิสามภูมิประวัติ ประวัติศาสตร์สำแดงเด่น บ้านเก่ากระทั่งเป็นแดนเมืองด่านผ่านศึกสมัย ภูมิสี่คือภูมิธรรม อารยวิถีธรรมรงไทย สี่ภูมิความภูมิใจ จารึกเรื่องภูมิเมืองกาญจน์ภูมิเมืองกาญจน์ ปรบมือได้ไหม
กาญจนบุรี ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้เล็งเห็นถึงโอกาสสำคัญในการสร้างประสบการณ์ในการท่องเที่ยวที่แสนพิเศษในช่วงของเทศกาลตรุษจีนและต่อเนื่องในเทศกาลวันแห่งความรักจึงได้จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ Kanchanaburi Flower Festival ภายใต้ชื่อหอมกลิ่นกาญจน์เทศกาลพฤกษาและพรรณไม้กาญจนบุรีขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงงานกระดาษไทยจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการ เดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีสอดรับกับการขับเคลื่อนตลาดอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวในประเทศยกระดับภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีสู่การเป็นเมืองหลักทางการท่องเที่ยวในระดับ world class รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่นสถานประกอบการประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยการรวบรวมรูปแบบการท่องเที่ยวที่หลากหลายประกอบกับทีมงาน หอมกลิ่นกาญจน์เทศกาลพฤกษาและพรรณไม้จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งภายในงานประกอบด้วย ห้า กิจกรรม ห้า โซนดังนี้ หนึ่ง โซนที่ หนึ่ง Flower Land การจัดแสดงสวนดอกไม้ โซนที่ สอง Illumination Park สวนดอกไม้ประดับไฟ โซนที่ สาม Music on Yard ดนตรีในสวน โซนที่ สี่ Marketplace จะเป็นการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร สินค้าโอท็อปและร้านอาหารที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรี และโซนที่ ห้า นะคะ Exhibition Knowledge and Contest นิทรรศการและการประกวดต่างๆ และในโอกาสนี้ขอดิฉันขอเรียนเชิญ
ผมนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ยินดีนะครับที่ความฝันที่จะมี Flower Festival ในกาญจนบุรีเนี่ย มันพอจะเป็นจริงได้บ้าง จริงๆเป็นงานที่มันหินมากๆนะครับ กับสภาพอากาศของกาญจนบุรี กับการเทศกาลดอกไม้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคิดว่าโอกาสเป็นไปได้ยากมาก แต่วันนี้มันเป็นกลยุทธ์ของทีมงานพลังการที่อยู่ทางด้านซ้ายขวานี้นะครับ เนื่องจากการท่องเที่ยวที่เป็นจุดแข็งหลักของกาญจนบุรีแล้วเนี่ยยังมีบางสถานที่ที่มีสภาพอากาศใกล้เคียงกับทางภาคเหนือ ยกตัวอย่างเช่นอำเภอทองผาภูมิตำบลชะแลตำบลพุเตยนะครับ ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็มีโอกาสที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตรวมทั้งรายได้ให้กับประชาชนชาวกาญจนบุรี วันนี้เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราจะลองเทสดูว่าจริงๆดอกไม้พวกนี้จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน แล้วก็ตลาดจะกว้างขนาดไหนนะครับ